สวัสดีครับ มาพบกับผมปอจากช่อง How to Toyota นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมกันว่ารุ่นท็อปสุดเลยนะครับ Yaris Ativ Premium Luxury ราคา 689,000 ต่างจากรุ่นรองท็อปก็คือรุ่น Premium ราคา 659,000 บาท ส่วนต่าง 30,000 บาทได้อะไรบ้าง ผมใบ้ก่อนนะครับ ต่างกันหลักๆ 5 อย่าง ตามมาครับ มาดูว่ารุ่นไหนน่าใช้กว่ากัน ภายนอกของรุ่น Premium Luxury และรุ่น Premium ต่างกันแค่อย่างเดียวนะฮะ ก็คือในเรื่องของการตกแต่งกระจกมองข้างนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างของรุ่น Premium Luxury เนี่ยจะเป็นสีดำเงานะฮะ อย่างคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวมุก แต่กระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงา ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Premium ครับ Premium กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นรถ Yaris Ativ ใหม่วิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับ ตัวรถสีขาวมุก หรือบางทีตัวรถสีอื่นๆ แต่กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงา แสดงว่านั่นคือรุ่น Premium Luxury แน่นะฮะ นี่คือความแตกต่างอย่างเดียวเท่านั้น ที่เหลือก็จะเป็นการดีไซน์ภายในแล้วล่ะครับ ที่แตกต่างกันนะฮะ รุ่น Premium Luxury จะใช้โทนสีภายในเป็นสีแดงเบอร์กันดีนะไม่ว่าจะเป็นเบาะนะฮะที่เป็นสีแดงเบอร์กันดีนี่วัสดุบุนุ่มคอนโซลหน้านี่ที่เป็นสีแดงเบอร์กันดีเช่นกันนะครับเบาะบุนุ่มคอนโซลเกียร์นะครับก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดีเช่นกันเนี่ยทั้งคันเลยว่างั้นเหอะ แล้วก็พนักเท้าแขนนะครับก็เป็นสีแดงเบอร์กันดีรวมถึงด้านหลังด้วยเนี่ยมาดูด้านหลังนะครับ ก็เป็นโทนสีแดงเบอร์กันดีทั้งหมดแน่นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างเรื่องของโทนสีนะครับในรุ่น Premium Luxury ที่เลือกใช้โทนสีแดงเบอร์กันดี ส่วนถ้าเป็นรุ่น Premium ก็ออกเป็นโทนสีดำนะฮะและวัสดุที่ใช้หุ้มหนังครับหุ้มเบาะครับแตกต่างกันนะฮะเป็นรุ่น Premium Luxury เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับปนหนังแท้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหนังแท้นะครับ เย็บลายด้วยเดินด้ายด้วยนะฮะนี่เป็นเดินด้ายเย็บลาย diamond cut นะครับนี่เป็นหนังแท้ปนหนังสังเคราะห์ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Premium ครับเราเจอรุ่น Premium แล้วว่ามันเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็มี Alcantara ตรงนี้แล้วก็ตรงที่สัมผัสกับพนักพิงของเรานะฮะหลังเราแล้วก็ตรงก้นเราเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าในรุ่น Premium นี่คือความแตกต่างภายในนะครับ และนี่ด้านข้างด้วยเห็นไหมฮะว่าเป็นสีแดงด้วยนี่เนี่ยบุนุ่มสีแดงแล้วก็เดินด้ายสีแดงมานี่คือดีไซน์ภายในของรุ่น Premium Luxury ครับ และยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีในเรื่องของ Ambient Lighting นี่เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ Ambient Lighting นี่ นี่นะครับ Ambient Lighting ในรุ่น Premium Luxury จะมี Ambient Lighting แตกต่างจากรุ่น Premium เราคุ้นเคยจากรุ่น Premium แล้วถูกไหมครับ เมื่อกี้รุ่น Premium เนี่ยจะมี Ambient อยู่ตรงนี้แค่นั้นนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ 64 เฉดสี แต่ในรุ่น Premium Luxury นะครับ จะมี Ambient อยู่ในบริเวณนี่แถบ Metallic ยาวมาเลยตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่าง นะสร้างบรรยากาศให้ด้วยนะครับ 64 เฉดสี ซึ่งสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้เช่นกัน นี่เห็นไหมฮะ นี่ dim มันได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเฉดสี นี่นะครับ นี่เปลี่ยนเฉดสีไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือความแตกต่าง ที่มีมาให้ในรุ่น Premium Luxury ซึ่งรุ่น Premium ไม่มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ambient Lighting ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีบริเวณ ฝั่งผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ตรงหัวเข่า นะแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็จะมีมาให้ด้วย และนี่เลยฮะ น่าจะเป็นอะไรที่ คนซื้อรุ่น Premium Luxury น่าจะชอบเลยก็คือคุณภาพของ เครื่องเสียงที่ใช้ลำโพง Pioneer นะครับ ก็เป็น Pioneer เกรด Premium นะครับ ทั้ง 6 ลำโพงเลย ไม่ใช่เฉพาะ ตรง tweeter คู่หน้าตรงเสา A นะ ที่ใช้แค่ Pioneer ก็ให้ทั้ง 6 ลำโพงเลยเป็น Pioneer นะฮะ นี่ส่วนรุ่น Premium จะได้เป็นลำโพง 6 ลำโพงของ Panasonic ผมมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างรุ่น Premium ที่ราคา 659,000 บาท กับรุ่น Premium Luxury ที่ราคา 689,000 บาท 2 รุ่นนี้มีส่วนต่างอยู่ 30,000 บาทครับ ซึ่งใน 30,000 บาทจะมีอุปกรณ์และการตกแต่งที่ต่างกันอยู่ 5 รายการหลักๆนะฮะ เริ่มที่ภายนอกก่อนเลยก็คือกระจกมองข้างในรุ่น Premium Luxury จะเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนในรุ่น Premium จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และการตกแต่งภายในครับ ในรุ่น Premium Luxury ใช้การตกแต่งภายในสีแดงเบอร์กันดี ส่วน Premium จะใช้การตกแต่งภายในสีดำ เบาะนั่ง ในรุ่น Premium Luxury ใช้เบาะหนังแท้ปนหนังสังเคราะห์สีแดง และรุ่น Premium จะใช้เบาะหนังสังเคราะห์ปนเบาะผ้า และในรุ่น Premium Luxury ตกแต่งโดยการใส่ไฟสร้างบรรยากาศบนคอนโซลหน้านะฮะ Ambient Lighting คอนโซลหน้าเนี่ยยาวจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ ส่วน Premium เนี่ยจะได้ไฟ Ambient Lighting อยู่บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ ตรงช่องใส่ของคอนโซลเกียร์นะครับ แล้วก็ สุดท้ายคือชุดลำโพง Pioneer แบบพรีเมียมนะครับ 6 ตำแหน่งจะใส่มาในรุ่น Premium Luxury ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Premium ที่ได้ 6 ลำโพงเหมือนกัน แต่ได้เป็นลำโพงของ Panasonic นะครับ นี่คือทั้งหมดของความแตกต่างทั้ง 2 รุ่นนะครับ ในงบประมาณ 30,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับ รุ่นท็อปสุด Premium Luxury 689,000 และรุ่นรองท็อป Premium 659,000 ต่างกัน 30,000 บาทกับรายการที่ต่างกัน 5 รายการ รุ่น Premium Luxury เรื่องของการดีไซน์ภายในสีแดงเบอร์กันดี ถ้าคุณชอบซื้อไปเลยครับ ไม่ต้องรอ โดดเด่นไม่ซ้ำใคร แต่ถ้าคุณไม่ชอบภายในสีแดงเบอร์กันดี ก็ขยับมาเป็นรุ่น Premium ก็พอ เพราะว่าระบบความปลอดภัย สิ่งอำนวยความสะดวก จัดเต็มเหมือนเหมือนกันไม่ต่างกันเลย เห็นไหมครับ ดีไซน์ล้วนๆกับ 30,000 บาทที่จ่ายไป อันไหนคุ้มกว่าคุณเป็นคนตัดสินใจเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ติดตามกันไปในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมมีเทคนิคการใช้รถ Yaris Ativ ใหม่ ทริคดีๆ มานำเสนอ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ